เมื่อวานก็ไป รับบุญพิเศษอันหนึ่งฮะ ในช่วงนี้มีการติดตั้งแผ่นทองที่มหาธรรมกายเจดีย์ของเราที่เรียกแผ่นทอง สุวรรณสิริรัศมีที่บนยอดโดมขององค์พระเราเนี่ย ก็ให้พระตั้งแต่18พรรษาขึ้นไปฮะ ใครที่สะดวกก็ ไปทำก็ต้อง จองลงชื่อกันแล้วก็ มีแผ่นทองจำกัดได้คนละไม่กี่แผ่น แต่พี่ก็ทำไปเกือบ30แผ่นนะ ไปถึงพอดีก็ไปเจอท่านเจ้าคุณชานานะ ท่านก็มาพอดี ก็ ขึ้นไปติด ด้วยกันพอดีนะ ก็ได้ข้อคิดหลายอย่างฮะ ว่า ตั้งแต่หนึ่งเนี่ย ที่เราสร้างองค์พระแล้วมีการจารึกชื่อเนี่ย เราจารึกจริงๆ คือบางคนเนี่ยทำแล้วก็อาจจะไม่เห็นหรืออาจจะเอ๊ะทำจริงไม่จริงจารึกหรือเปล่าก็ไม่รู้อย่างเงี้ยนะ อันนี้ยืนยันคือก็เห็นมานานนะแต่ก็นี่ก็พูดย้ำซ้ำอีกทีหนึ่งจากเหตุการณ์สดเมื่อคืนอีกทีหนึ่งเนี่ยว่าก็จารึกชื่อจริงๆฮะ แล้วก็พยายามดูชื่อพวกเราเลยนะมองมองมอง คนบางคนไม่เห็นนะบางคนบอกก็เลยถามว่าอ๋อยังไม่มาวัดเลย ยังไม่เข้าวัดเลย เพราะว่าเจดีย์เราสร้างประมาณ4142ช่วงนั้นเนี่ยติดตั้งอะไรช่วงนั้นไป คือตอกเสาครั้งแรกรู้สึกจะปี39แล้วก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างมีการ ติดองค์พระ อย่างข้อที่หนึ่งก็คือ เราสร้างองค์พระจริง สองก็คือเราจารึกชื่อจริง สามที่เรา เคยบอกว่าจะอยู่พันปี อันนี้ยังไม่ถึงพันปีเพราะเรายังอายุยังไม่ถึง แต่อย่างน้อยเนี่ยพอขึ้นไป ความสนหลวงพี่หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ หลวงพี่จับโยกดูนะจับองค์พระโยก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 ดูว่า เป็นยังไง ว่ามันมั่นคงไหมหรืออะไรยังไง หรือถ้าเราตกเนี่ยเราเกาะองค์พระ พระเป็นที่พึ่งเราได้ไหม พอเราขึ้นไปเนี่ยมันไม่เหมือนฝรั่งนะฝรั่งเนี่ยโหถ้าขึ้นไปที่สูงนี้ต้องมี เบลรัดเอวรัดนั่นรัดนี่มีทรงมีสายมีอะไรเรียกว่าปลอดภัย 100% เราถ้าตกมาเนี่ย 100% เหมือนกันนะฮะ ไปสู่สุคติ กับดุสิตกฎกำหนดหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็เลยจับองค์พระโยกๆหน่อยฮะว่าเอ๊ะเป็นยังไงบ้างมั่นคงไหมอะไร โอ้มั่นคงมากเลย สะเทือนนิดหนึ่งก็ไม่มีโยกหน่อยหนึ่งก็ไม่มีคลอนหน่อยหนึ่งก็ไม่มี ตอนที่บอกว่าอยู่พันปีเนี่ย แม้ตอนนี้ยังไม่ถึงก็ตามแต่อนุมานได้ เพราะจากวันนั้นถึงวันนี้ที่สร้างองค์พระที่เป็นสถานองค์พระ ก็ประมาณ20ปีเต็มมาจาก4142ถึงปัจจุบัน62 20ปี มั่นคงแข็งแรง ข้อถัดมาคืออะไรรู้เปล่า ยังสวยงามเลย20 ปี ไม่มีริ้วไม่มีรอย สวยหมดเลยอ่ะ งาม โอ้ ไม่น่าเชื่อ20 ปีทนทานขนาดนี้ ก็อย่างที่ว่าไว้พอดีทำกับ ท่านเจ้าคุณชนาอยู่ข้างก็เลย บอกท่านโอ้โหหลวงพี่ครับรุ่นเก่าๆจะเรียกว่าหลวงพี่นะถ้าห่างๆอาจจะเรียกหลวงน้าบ้างพระเดชพระคุณบ้างก็ว่าไปบางทีเราก็ติดปาก เรียกว่าหลวงพี่อยู่เนี่ย หลวงพี่ครับเนี่ยโอ้ตั้ง20 ปีมัน ดูดีมากเลยดูไม่มีริ้วรอยอะไรเลย ท่านบอกว่าใช่สิเพราะเราตั้งใจทำให้อยู่1,000 ปี เนี่ยท่านเป็น คนจัดการงานก่อสร้างทั้งหมดไงที่ถัดจากมาจากหลวงพ่อท่านก็เป็นคนดูแล หมดเลยแล้วท่านทำเร็วมากเลย ทำปุ๊บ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 โอ้เร็ว แล้วก็ทำยากเหมือนกันเพราะว่าต้องเอาแผ่นไปสอดด้านหลังองค์พระองค์ที่สองถัดไปแล้วก็ต้องใช้มือซ้ายอย่างเดียว เพราะทำขวามาซ้ายแล้วก็ซ้อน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  จะทำขวาก็ไม่ได้ใครจะทำต่อจากหลวงพี่ก็ไม่ได้ ต้องรอหลวงพี่เสร็จก่อนเนี่ยจะต้องแผ่นต่อแผ่นแผ่นต่อแผ่น ซ้อนซ้อนกัน แล้วคนมือใหญ่ก็ไม่ได้นะมีพระท่านขึ้นไปองค์หนึ่งท่าน มือสอดเข้าไปไม่ได้ หมดสิทธิ์ รับบุญนี้เลย ถ้าแขนใหญ่ล่ำเบิกเนี่ยไม่ได้นี่ขนาดพี่ว่าไม่ใหญ่ไม่โต พออยู่พอกิน ยังสอดไปบางจังหวะยังเหมือนไม่ได้เลยจังหวะล้วงไปลึกๆเนี่ยโอ้ยัง บางทีเจ็บนะบางทีเราขูดองค์พระเนี่ย แต่พิจารณาท่านทำปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จแล้ว ไวท่านก็ทำสัก 20-30 แผ่นได้ แต่เสร็จกับหลวงพี่สักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงได้ พอพี่เกิดมาเพิ่งขันน็อตมากที่สุดในชีวิตก็ตอนนี้แหละ 50-60 ตัวเนี่ยคือเยอะที่สุดในชีวิตแล้ว ไม่เคยเลยอ่ะโอ้โหชีวิตนี้ ชีวิตของโอ แค่ขันน็อตก็ลำบากแล้วโอ้โหรู้สึกแล้วก็มือหมุนเข้าไป แต่ปิติใจอ่ะโอ้ยปิติว่าโอ้โหว่า สิ่งที่หลวงพ่อท่านทำสิ่งที่หมู่คณะเราทำเนี่ย ไม่ได้ เป็นการโฆษณาหรือพูดเกินจริง แล้วก็พูดไปเว่อร์พูดไปงั้นๆอะไรเปล่าเลย เราทำมากกว่าโฆษณาอีก สิ่งที่หลวงพ่อท่านพูดเนี่ยท่านทำได้มากกว่าที่ท่านพูดอีก จากคุณธรรมของท่านเนี่ย คุณธรรมทั้งหยาบทั้งละเอียดนะโอ้เยอะแยะมากมายเลย เราก็เห็นอะไรโอ้เยอะแยะมากมาย แล้วก็พยายามดูชื่อพวกเราอะดูก็อย่างที่ว่าไว้ก็เจอบางคนเจอหลานหลวงพี่ก็มี เจอน้องสา เนี่ยเจอพี่คุณพ่อคุณแม่เขาอะ แต่ว่าพวกเราหลายๆคนพี่ก็พยายามดูก็ยังไม่มีเพราะว่ายังว่าเยอะแล้วก็ ที่เห็นก็โซนเดียว ยังมีเยอะตั้งภายนอกตั้ง 300,000 องค์ ภายใน 700,000 เนี่ย นี่ก็ทำเฉพาะบนโดมเนี่ย ให้เราปลื้มปิติในบุญนะที่ ทำมากับหมู่คณะทั้งหมดเลย ให้รู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นบุญกุศลจริงๆแล้วก็เป็นประโยชน์จริงๆแล้วก็อยู่คงทนอะไรอย่างที่ ท่านกล่าวไว้ตั้งแต่ต้นในการก่อสร้างเนี่ยก็เป็นเรื่องจริงทั้งหมดเลย อีกเรื่องนึงก็เราสมาชิกชมรมภาวนารักษ์ นะปีนี้ก็ปีที่2เข้าปีที่3 60 61อันนี้เพิ่งต้นปี62เนี่ย ก็เริ่มต้นเข้าปีที่3เนี่ย พี่ก็ไปสรุปผลงานที่ เราทำมาเนี่ย ก็ไม่น่าเชื่อก็ดูเหมือนเราใช้บ้างไม่ใช้บ้าง แล้วก็ให้คนนู้นคนนี้มายืมใช้เนี่ย แต่พอสรุปผลงานแล้วตกใจไงนะ ตกใจว่าโอ้เยอะแฮะ เยอะ แล้วก็ทำเป็นเล่ม ทำแล้วแต่วันก่อนเขามาจะมาถอดหลวงพี่แต่หลวงพี่ไม่อยู่ อยู่ที่ภูเรือเพิ่งกลับมาเมื่อวานเนี่ย ก็เลยคาดกันแต่ก็ทำเป็นไฟล์เรียบร้อยเดี๋ยวก็ค่อยส่งใน ให้เราดูในไลน์อีกทีแล้วก็ปีจังหวะก็ดูในรูปเล่มอีกทีนึงเนี่ย ก็ไม่น่าเชื่อว่าปี60แค่ครึ่งปีเพราะว่าเพิ่งเสร็จกลางปี แล้วใช้ช่วงเข้าพรรษา ส่วนว่าก็มีคนมาใช้1,000 กว่าคน ก็เยอะเยอะกว่าบางวัดอีกเลยนะ เราก็ทำเล่นๆนะแต่เราเอาบุญจริงๆพอปี61ก็ทั้งปีเลยก็ได้ 2,000 กว่าคน ที่มาใช้เนี่ย งั้นพวกเราที่ มีส่วนร่วมในการสร้างก็ดีให้กำลังใจก็ดีให้ข้าวให้น้ำ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้รู้เลยโอ้โหเราได้บุญเยอะแยะมากมายเลยฮะ เรามีทั้งพระทั้งสามเณรอุบาสกอุบาสิกาคนภายในคนภายนอกคนต่างประเทศ เราเริ่มสรุปว่ากี่ประเทศนะฮะแต่เยอะเยอะประเทศเนี่ย เช่นเนี่ยท่านนี้ก็ยังมาตอนนี้ก็ยังอยู่เลย จากเยอรมันเนี่ย ก็มี ถ้าจำได้เยอรมันสวิสญี่ปุ่น อเมริกา ฮ่องกงเกาหลี และอีก 2-3 วันนี้ก็จะ มีเขาเรียกระดับประเทศระดับโลกก็ไม่รู้นะ เป็น Miss Universe ของนิวซีแลนด์ ก็จะมาใช้ เนี่ยโหเราเนี่ยมาใช้ก่อน Miss Universe เลยนะเนี่ย ให้รู้ก่อนว่าใครมาหน้ามาหลัง เราไม่ธรรมดานะ เนี่ยก็จะมาใช้มาร่วมงานมาฆบูชาเราฮะ แล้วก็จะมาใช้ห้องปฏิบัติธรรมเนี้ย ด้วยมาใช้2 ครั้งวันที่18กับ19อ่ะก็จะมานะฮะก็จะมีบุคคลสำคัญมาอีกเดี๋ยวต่อไปจะสำคัญกว่านี้อีก พอสำคัญมากๆก็นั่งอยู่แถวนี้แหละ สำคัญทุกคนเลยฮะ สำคัญของโลกของจักรวาล อาทิตย์ก่อนที่ไป จากภูเรืออาทิตย์ก่อนหน้า before ก็ ไปสิงคโปร์มา วัดสาขาเราก็ใหญ่โตฮะ ใหญ่โตเป็นตึก5ชั้น แล้วก็สิงคโปร์ก็ฉลาดนะเขาไม่ขายที่ เราต้องเช่า30ปี ถ้าจบ30ปีก็ว่ากันใหม่ ท่านเจ้าวาดชื่อพระครูสมเกียรติ ท่านก็เก่งฮะ สร้างก็400ล้าน400ล้านนี่ก็ถือว่าเป็นวัดที่ ใช้เงินเยอะพอสมควรเมื่อเทียบกับสาขาทั่วโลกของเราเนี่ยแต่ท่านเก่งมากท่านเรียกว่า มีหนี้นิดหน่อย แล้วก็ทำได้ตัวเองเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย แต่ที่สำคัญมากคือท่านเผยแผ่คนสิงคโปร์ เป็นหลักเลยคนท้องถิ่นเนี่ย สำหรับวัดเราเองก็ตามวัดอื่นก็ตามเนี่ยก็เผยแผ่คนไทยเป็นหลัก มีคนต่างชาติคนท้องถิ่นมาบ้างนิดหน่อย แต่ที่สิงคโปร์เนี่ยคนท้องถิ่นเข้ามาเนี่ยเรียกว่า 99% เนี่ย คนไทยนิดเดียว เป็นคนสิงคโปร์หมดเลยฮะ แต่ที่ ทึ่งท่านมากๆอย่างหนึ่งก็คือ ท่านฝึกคนสิงคโปร์ก็คือคนวัดเราอะที่สิงคโปร์เนี่ยได้ดีมาก คือ ให้ช่วยเตรียมงานให้ช่วยจัดงานให้ช่วยเก็บงาน ให้ช่วยเป็นเจ้าหน้าที่ ก็เคยได้ยิน คนอื่นพูดหรือว่า มีการออกดาวทำอะไรบ้าง แต่พอไปเห็นเองเนี่ยตะลึงกว่าพอฟังเผินๆเราก็เอ๊ะ คือมันรู้เรื่องแต่ก็ยังงงๆ เหมือนเข้าใจแต่ยังไม่ซาบซึ้งเงี้ยนะ แต่พอตัวเราไปเองเรารู้เลยโอ้ ตอนไป โยมก็มาเลี้ยงอาหารเนี่ย ทั้งเช้าทั้งเพล ก็เป็นคนสิงคโปร์หมดเลยอะ ในดูมื้อเช้าอ่ะการที่จะมาเลี้ยงมื้อเช้าได้ก็ต้องตื่นแต่เช้ากว่าเช้า อีกอ่ะ เช้ามากๆมาเตรียมอาหารมาอะไรอย่างดีมาเลี้ยง บางคนก็เป็นแต่ผู้ชายอย่างเดียวนะ มา เลี้ยงก็เลี้ยงอาหารอย่างดี คือเตรียมอาหาร ประเคนอาหารรับพรพระเสร็จเรียบร้อยก็ยังไม่กลับนะ ยังอยู่ทำอะไรอยู่ล้างถ้วยล้างจานอะไร เก็บงานหมดเลย เรียกพระไม่ต้องทำอะไร เก็บงานแล้วบางทีก็ยังมาช่วยนอกจากเก็บถ้วยจานชามที่ตัวเองเอามาเลี้ยงพระแล้วเนี่ย ยังทำความสะอาดพื้นที่กัน โอ้น่าทึ่งมาก นะท่านเจ้าวัดก็เล่าว่า บางคนก็มาทำความสะอาดเนี่ยทุกวันก็มีนะ มาเองเลยมาทุกวันมาทำอะไรได้ก็ทำ ไอ้ตรงไหนอยากทำตรงไหนก็ทำเลยปัดกวาดเช็ดถูตรงไหนเอาเลย ทุกวันแต่พอตอนหลังย้ายศูนย์เพราะว่าเมื่อก่อนอยู่ที่หนึ่งได้มาซื้ออีกที่หนึ่งเนี่ย ก็เลยไกลเขานิดนึงแต่ก็ยังมาทุกอาทิตย์ ทุกอาทิตย์นี้ก็มาแล้ว มาทำความสะอาด มาทำก็แล้วแต่3 ชั่วโมง5 ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ แล้วแต่เลย ก็เรียกว่าเป็นวัดสาขาที่เป็นต้นบุญต้นแบบของเรามากๆวัดหนึ่งเลย ต่อมาก็มีวัดที่เดนมาร์กที่ก็ทำได้ระดับหนึ่งกันแต่ว่าที่สิงคโปร์ถือว่าเป็นต้นบุญต้นแบบอย่างที่ว่าไว้เรียกว่าแทบ 100% เลย ช่วยทุกอย่างเลย ของเรา ถ้าสมาชิกชมรมภาวนารักทำได้อย่างนั้นอย่างชาวสิงคโปร์ได้นะ โอ้โห จะยิ่งปลื้มใจใหญ่เลย งั้นก็ยินดีนะถ้าใครพอเสร็จงานจะช่วย นะล้างถ้วยล้างจานหรือว่าเก็บข้าวของทำความสะอาดนู่นนี่นั่นอะไร ได้หรือวันอื่น วันที่ว่างว่างวันไหน ชั่วโมง2 ชั่วโมงอยากจะมาช่วยตรงนั้นตรงนี้มาตัดหญ้ามาทำอะไร เก็บเพชรเก็บพลอยทำอะไรมีบุญให้เราทำทุกอย่างเลย ก็ตามสะดวก เพราะว่าถ้าทำมาเพื่อเป็นที่โกยบุญให้กับพวกเราเอง เป็นที่จะทำให้เราได้บุญกุศลบารมีมากขึ้นไปฮะ มีสนามให้เรา ตักตวงบุญเหมือนมียกทะเลมาใกล้ๆตัวเราหน่อย ให้เราได้ตวงได้จับได้ ถ้าเหมือนทางโลกก็เหมือนได้จับปลา เอาไว้ใช้สอยบริโภคอะไรต่างๆนานา อันนี้เป็นทะเลบุญให้เราได้จ้วงบุญ ตักตวงบุญได้มากมากมากขึ้นไปเรื่อยๆเลย ท้ายที่สุดนี้ที่ทุกคนทุกท่านได้ตั้งใจมาเอาบุญพิเศษในการสั่งสมบุญบารมี ได้เตรียมภัตตาหารอย่างดีเยี่ยม มาถวายแด่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ และมีจิตใจที่ยิ่งใหญ่ มาเลี้ยงพวกเราทุกๆคน สาธุชนทุกคน ได้ตั้งใจ สวดมนต์ธรรมจักร ได้ตั้งใจนั่งสมาธิเจริญภาวนา ได้ตั้งใจฟังเทศน์ฟังธรรม ได้ตั้งใจสั่งสมบุญกุศล มีการถวายปัจจัยธรรมต่างๆเป็นต้น ขอได้บุญกุศลทั้งปวงเหล่านี้จงส่งผลให้ทุกท่าน ให้เกิดไปภพใดชาติใดก็ตาม ให้สมบูรณ์ทั้งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน ให้ได้ตามติดมหาปูชนียาจารย์ตลอดไป ให้ได้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ให้แข็งแรงอายุยืนยาว ให้ปรารถนาสิ่งใด ในทางที่ชอบก็ให้สำเร็จได้โดยง่าย ให้มีธรรมะสว่างไสว มีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่าย ตราบถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกประการเทอญ